สวัสดีคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla duck ดัก อยากกันด้วยนะครับทุกคนซึ่งถ้าทุกคนเห็นผม เข้ามาหน้านี้นะทุกคนอาจจะไม่ต้องคิดเลยครับว่าผมจะเล่นเกมหรือว่าจะทำอะไรนะวันนี้เรามาเปิด M4 ใหม่กันครับ บอกเลยว่าผมตื่นเต้นมากทุกคนคือนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่รหัสผม จะมีปืน อัพกับเขาแล้วทุกคนคือแบบว่าผมต้องบอกก่อนนะว่าผมเป็นคนที่ไม่มีตังค์เติมเกมเลยนะครับถ้าย้อนไปเมื่อ <laughs> จะดึงหน้ามาทำไมซึ่ง <coughs> ต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนไม่ค่อยเติมเกมเลยนะเป็นคนที่ไม่เติมเกมนะถ้าเกิดมันไม่สวยจริงๆนะครับซึ่งเป็นปืน M4 ใหม่ที่เข้ามาวันนี้นะครับ เป็นปืน M4 Imperial Splendor โอเคผมอ่านผิดอีกแล้วโอเคสงสัยต้องเรียนภาษาอังกฤษมาใหม่ ซึ่ง เราจะให้ดูเลเวลแรกก่อนครับก็เลเวลจะเป็นอย่างนี้ผมว่าเลเวลแรกก็คือสวยแล้วคือเปิดเลเวล1ได้คือปิดคลิปได้เลยนะครับเลเวล2ก็จะยิง ก็จะมีแบบว่าเอฟเฟกต์ด้วย อันนี้ผมทำเองนะครับ <laughs> ส่วนเลเวล3ก็ จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะอันนี้ผมเปิดภาพสุดเลยนะครับให้ทุกคนได้เห็นว่ามันสวยแค่ไหนนะครับ เลเวล4ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับว้าว สวยเลย เลเวล5นะครับผม แล้วก็เลเวล6ที่ผม อยากได้มากครับทุกคน ทุกคนลองดูผงนั้นสิ มันสวยขนาดไหน แล้วก็อันนี้เป็น loot box นะครับเหมือนกล่องดนตรีนะครับ ดิ้ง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  ดิ้งก็โอเคถือว่าโอเคอยู่นะครับ ส่วนอันนี้ก็ เอาตรงผมอยากได้แค่เวล6ก็พอแล้วเวล7เวล8นี่ตัดทิ้งไปเลยนะครับผมมองว่ามันเกินตัวเราไปแต่เอาตรงนะครับ คือถ้าเกิด ไม่มีทาง RICHMAN SHOP เนี่ยผมก็คงจะไม่มีโอกาสได้เปิดปืนแบบนี้แน่นอนนะครับทุกคนก็อย่าลืม เว็บไซต์ของทาง RICHMAN SHOP ด้วยผมตอนนี้มีโปรเยอะมากมายมาเดี๋ยวผมมาเข้าให้ดูก่อนแล้วกันนะครับโอเคเราเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของทาง RICHMAN SHOP นะก็คือตามชื่อเลยผมเว็บไซต์ richmanshop.com นะครับเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับเราก็เปิดไปที่ล็อกอินเลยนะครับอันนี้ล็อกอินได้หลายแบบนะมีทั้งผ่าน LINE Facebook แล้วก็ Gmail นะผมเป็นล็อกอิน Facebook ละกันนะครับง่ายดีนะครับทุกคนซึ่ง เดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับระบบ ของทางเว็บไซต์ของทาง RICHMAN SHOP มีเยอะมากนะครับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นเกม Tower of Fantasy ที่เพิ่งมาใหม่ก็คือมาแล้วหรือว่าจะเป็น True Tactics 2 ของ Ragnarok ครับผมที่เพิ่งเข้ามาก็คือมีให้เติมแล้ว RV ก็มีนะครับ ID ก็มีจะเติม PUBG ก็จะมีเป็น ID ไทยแล้วก็ ID ต่างประเทศนะครับให้เติมทั้งหมด2 ID นะเป็น ID ไทยหรือว่า ID ต่างประเทศคนที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถเติมได้นะครับมาเรากดไปที่เติมเกมเลยนะไปที่ PUBG ID ไทยนะครับ แล้วก็ใส่ กรอก UID เราถามว่า UID เอามาจากไหนครับพี่โบเอามาจากนี่เลยครับ นี่ครับ เรากดมาตรงมุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็กดตรงคัดลอกตรงข้างหลังนะครับ นี่ทุกคนเห็นหรือเปล่า ที่เป็น ID นะครับ 511210829นะครับ กดคัดลอกมาเลยครับ กดคัดลอกปุ๊บนะครับ เราก็มาทางเว็บไซต์ทาง RICHMAN SHOP นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ แล้วกดยืนยันนะครับ เช็คดูว่าเป็นชื่อตรงเดียวกับเราหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าตรงแล้วเราก็จะมีกดเลือกวิธีการชำระเงินนะครับ นี่ครับ เป็นดอลลาร์โบนัสนะครับ โอเค ก็คือตรงละ อันนี้ก็จะมีการเติมแบบหลายรูปแบบนะ มีโอนผ่านธนาคาร หรือว่าเป็น Richman Wallet ผ่านชำระผ่านบัตรเครดิต หรือว่าผ่อนผ่านชำระบัตรเครดิต 0% ก็มีนะครับ หรือว่าเป็น True Money ก็ได้นะ อันนี้ก็คือเติมง่ายด้วยจริงๆนะครับ แล้วก็มีผ่านก็คือผ่อนผ่านกับบัตรเครดิตได้ด้วยนะคนก็คือผมเคยผ่อนของนะแต่ว่านี่ผ่อนบัตรเติมเกมนะ What the hell โอเค ถือว่าดีมากๆเลยครับก็เติมแพ็คแพงสุดไปเลยดีกว่าผม 49,288 บาท ผมก็กดไปแล้วก็ผ่อนสูงสุดได้ถึง 10 เดือน ก็ตกเดือนละประมาณ 4,900 นะผมถือว่าเหมือนผ่อนรถ ไปเลย ผมก็จะได้รับ UC ไปทั้งหมด 145,700 บาทนะ แต่เรามีตังค์ไม่ถึงขนาดนั้นนะเดี๋ยวเราเติม แพ็คนี้ก่อนก็แล้วกันนะผม 959 บาท โอเค อันนี้แพ็คสลับตัวเองนะครับ โอเคนะครับทุกคนพอเราเลือกแพ็คเสร็จนะครับ เราก็กดดำเนินการต่อไปนะครับ แล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขไปนะครับ แล้วก็นี่ครับ ก็จะเป็นกดโอนเงินเลยนะครับ อันนี้จะเป็นก็คือสแกนพร้อมเพย์ได้เลย ถือว่าง่ายแล้วก็เร็วมากๆ เดี๋ยวผมขอตัวสแกนสักครู่นะครับ พอเราโอนเสร็จเรียบร้อยเราก็กดยืนยันได้เลยนะทุกคน โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวรอ UC เข้าเลยนะครับ ก็คือแค่ไปหยิบน้ำกรอกน้ำให้แม่ก็สามารถที่จะ UC เข้าแล้วนะครับ ก็คือพอกรอกน้ำให้แม่เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้ UC เข้าเรียบร้อยแล้วก็คือเร็วมากเลยนะครับ โอเค โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวันนี้ที่เราจะเปิดก่อนนะโอเค มาดูอีกรอบแล้วกันครับ ก็คือจะเป็น Lucky Spin นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าครบ 200 แล้วมันจะได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งอัตราที่เราจะได้ก็คือจะอยู่ที่ ของเราจะเป็นของม่วงนะครับ อัตราอยู่ที่ 12.55% นะครับ แปลว่าเปิด 10 รอบเนี่ย โอกาสที่จะได้ก็คือประมาณ 1.2 นะครับ ก็คือ 1.2 ปุ๊บ เราก็ต้องมาสุ่มดวงอีก 4 อันที่ว่ามันเป็นของม่วงนะครับ แต่ผมมองว่าวันนี้เราเติมไปทั้งหมด บวกกับที่เติมกับ RICHMAN SHOP ก็น่าจะประมาณ 20,000 UC หน่อยๆนะครับ ก็น่าจะเติมได้ทั้งหมดประมาณ 300 กว่ารอบนะครับ ก็คือกดได้ประมาณ 33 ครั้งนะครับ ซึ่งผมมองว่าน่าจะเพียงพอต่อการอัพเวล 4 แล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวรอ UC เข้าสักครู่นะครับ นะครับทุกคนตอนนี้ก็คือ UC เข้ามันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาเปิดกันเลยดีกว่าครับ <coughs> อย่างแรกเราใช้ครั้งแรกไปก่อนนะของวันครับ ผมไม่ได้เปิดเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราข้ามแบบเร็วโอเค คิดว่าจะได้ปืนเลยนะครับโอเค ซึ่ง เราขอแค่ประมาณเวล6ก็คือที่ผมหวังไว้นะว่าจะได้เวล6หรือเปล่านะ อันนี้ถ้าดวงดีอาจจะได้เวล6นะครับโอเค อย่าลืมนะทุกคนโปรทาง RICHMAN SHOP ตอนนี้มีบอล Gold Silver นะผมให้เติมทั้งหมด3แพ็กเกจแล้วก็สามารถผ่อนชำระบัตรเครดิตนะผมได้สูงสุดถึง10 เดือนก็ลืมไปเติมของทาง RICHMAN SHOP กันเยอะๆนะครับเขาจะได้ support UC ให้ผมอีกนะครับทุกคนโอเคนะอย่าลืมโปรทาง RICHMAN SHOP กันด้วยครับไป เขาจะได้ผมมาเปิดกันอีกนะครับโอเค ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ ไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับเขาเรียกว่าไม่ชักช้ารีรอนะครับ โอเคผมว่าครั้งแรกเราเปิดมาถือว่าโอเคเลยนะครับ ถามว่าทำไมโอเคเหรอเราได้ วัตถุดิบมานะครับ โอเคทุกคนไป เรากดกันต่อเลยครับ น่าจะ work กว่านะ โอเคได้อันนี้มาถือว่าโอเคอยู่นะครับเปิดไป2รอบละอันนี้รอบที่3นะครับ let's go กันเลยนะผมก็คือเรื่อยๆนะครับ โอเคไปกันอีกครับ รอบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ไม่ได้แย่นะครับ ผมมองว่าเราดวงเราดีตอนข้างต้นเยอะๆแล้วครับ material ออกมาเป็นอันที่2ผมว่าโอเคเลยนะถ้า material ออกแบบนี้เยอะๆ ผมว่าเรามีสิทธิ์ที่จะอัพเวล5เวล6ได้เลยนะ เอาตรงผมเปิดมาประมาณ6รอบได้นะครับ โอเคถือว่าโอเคอยู่นะทุกคนไปต่อกันเลยนะครับ เราได้หมวกลาเลิง ลาละเลิงลาละเลิง <laughs> หมวกอะไรวะเนี่ยโอเคเราได้หมวกลาละเลิงมานะผม โหตกใจคิดว่าแบบปืนมันโผล่มานะเมื่อกี้แบบเหมือนมันกระตุกนิดนึงนะผมคิดว่าแบบเดาได้แล้วตอนนี้เราเหรียญเรามีอยู่144เหรียญครับ โอเคเดี๋ยวผมให้เก็บทีเดียวเลยก็แล้วกันนะวันนี้ ไปเดี๋ยวเราเปิดกันต่อเลยครับผม ตอกแตกตอกแตกตอกแตกบะโอ้โห เราได้ชุดทูตพยากรณ์มาแล้วครับทุกคนซึ่งเอาตรงผมไม่ได้อยากได้ชุดนะครับ ที่จริงอ่ะเราเปิด10รอบเราควรจะได้ของม่วง1ชิ้นนะครับอันนี้แบบเป็น rate ที่แบบควรจะเป็นนะเพราะว่ามันประมาณ 12% นะครับ ไปต่อเลยครับ โอ้กระตุกกระตุกอ๋อไม่ใช่ตกใจ พอมันกระตุกนี่ผมแบบ รู้สึกเหมือนมัน มีของไงก็ไม่รู้นะครับโอเคไปต่อเลยครับ เรายังไม่ได้นะโอเคเราเหลือประมาณ 14,000 แล้วครับ ซึ่งตอนเนี้ยอันนี้มัน450นะครับโอเคถือว่าไม่ได้แย่เลยนะทุกคน ไปกันต่อเลยครับ เราได้ material มาอีกแล้วเหรอเฮ้ยเราได้มากี่อันแล้วเนี่ยทุกคน เราได้มาเยอะมากนะ ผมว่าเรามีสิทธิ์นะครับเอาตรง มีสิทธิ์ตอนนี้คือของเดี๋ยวเปิดให้ได้ปืนก่อนนะครับ โอเคเปิดไปเรื่อยๆนะทุกคน อยู่ที่ปืนไหนครับผม ไม่ได้แล้วนะครับ โอเคได้หมวกมาแล้วนะเดี๋ยวเขาเชิญผมมาทำไมเนี่ย ฮัลโหลครับ ว่าไงครับผม เฮ้ยไม่ได้เล่นฮัลโหล เอ้า what เรียกว่ากดออกแล้วก็เข้ามาใหม่นะครับเป็นสูตรไปไหนละ เราต้องรีบกดเร็วๆนะครับไม่ให้มันตั้งตัวปึ๊บปึ๊บ โอ้ไม่ได้นะครับคนไปกันต่อครับผม โอเคผมไปกันต่อครับ โอ้เริ่มดวงเริ่มกุดละ แต่ผมว่า ไอ้ปืนอ่ะได้ชัวร์ๆนะครับแต่ว่า เวลอ่ะอาจจะไม่รู้อาจจะได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมอยากได้เปิดปืนได้นะถ้าเปิดปืนได้เราจะคุ้มละ เปิดปืนหน่อยครับ ผมขอปืนหน่อย ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อครับ โอเค ตอนนี้ผมคุ้มละ ผมมองว่า เราคุ้มแล้วครับทุกคน โอเคเราได้ปืนมาแล้วนะครับตอนนี้ ผมดีใจมากเลยผมได้ปืนแล้วผมไม่เคยได้เลยทุกคนผมบอกเลยผมเปิดมานะครับผมไม่เคยได้ปืนเลย M4 น้ำAK น้ำแข็งผมได้ Lucky Spin คือครบที่200ถึงผมจะได้นะครับ โอเค ตอนนี้คือคุ้มแล้วครับโอเคเดี๋ยว เราได้ปืนแล้วนะทุกคน โอ้ค้างเลย ทำไมค้างอ่ะ ผมดูซิว่าผมเปิดได้ตอนไหน241นะครับ ถือว่าไม่แย่เลยนะตรงๆ โอเคไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวถ้าเหลือสัก 5,000 UC เดี๋ยวผมต้องหยุดก่อนนะ โหเริ่มไม่ออกเลยนะครับ อีก2รอบนะทุกคน ไปครับ โอ้โห material ออกอีกอันหนึ่งแล้วครับ ออกเยอะมากทุกคนตรงๆ เฮ้ยเฮ้ย ผมได้ material อีก3อัน เฮ้ยทุกคน ผมว่าเรามีสิทธิ์ที่จะโอ้โห มีแววที่จะได้นะเนี่ย เฮ้ยทุกคนผมดวงดีมาก เฮ้ยจริงๆเฮ้ยผมว่ารอบนี้ผมดวงดีมากเลยทุกคนเอาตรง ผมแบบว่า ผมดวงดีมากจริงๆ ตอนนี้ material ผมมีทั้งหมด10อันนะครับ ตอนนี้ใช้2เหลือ8ใช้3เหลือ5ใช้4เหลือ1นะครับ แล้วก็ผมแลกเพิ่มอีก1ต้องอีก4นะครับ เราขาดอีกประมาณ11ชิ้นนะครับ11ชิ้น11ชิ้นซึ่งถ้าเราแลกกับปืนเนี่ย11ชิ้นโอ้โหใช้เยอะมากเลยทุกคน ตรงๆผมต้องได้ material เพิ่มอีกนะครับ ต้องได้ material เพิ่มอีกนะครับถึงผมจะมีโอกาสที่จะอัพ เวล6ได้นะครับ แต่อาจจะได้นะ ผมมองว่า แต่มัน อีก 5,000 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับ โอเคไปต่อนะครับ แต่ผมว่าผมโชคดีมากเลย ตอนนี้ผมต้องการ material 11 อันนะครับ ก็คือปืนนอกอีกโอ้โหน่าจะยากอยู่นะทุกคนเอาตรง เดี๋ยวผมลองเก็บอันนี้ก่อนนะเก็บทั้งหมดดูก่อนนะ ผมขาดอีกเยอะไหมนะครับ ขาด material ผมกลัวว่าจะขาดในกระป๋องสีนี้ด้วยนะ เพราะกระป๋องสีใช้เยอะมากนะครับทุกคน อันนี้ต้องพันโอ้โหเยอะมากเลยเอาตรงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะไปเดี๋ยวเรามาอัพปืนกันก่อนนะว่าดูซิว่าจะได้เวลอะไรนะ คืออันนี้ผมใช้ไปแค่ 17,000 เองนะเอาตรงถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เอาตรงว่าคุ้มมากเลย โอเคมาเดี๋ยวเราเพิ่มเลเวลกันครับ นี่เลเวล2ครับโอเคอัพละ เลเวล3นะครับ อัพแล้วนะครับ อันนี้เลเวล4นะครับ ผมว่าเลเวล5เนี่ยผมได้นะครับแต่ว่า เลเวล6เนี่ยอาจจะไม่พอแน่เลย เลเวล6ผมไม่แน่ใจถ้าผมเติมเพิ่มอะ เลเวล6เราจะได้หรือเปล่านะ แต่ว่านี้ก็สวยแล้วนะตรงๆเนี่ยทุกคน แค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ หรือว่าค่อยรอ UC ไม่ก็ซื้อ ปกติก็ได้นะผมมองว่าเราไม่ต้องรีบน่าจะ work กว่านะ เดี๋ยวค่อยๆซื้อ material แบบปกติไปน่าจะดีกว่านะ โอเค เราแลกไม่ได้แล้วด้วยนะครับถ้าเกิดเรามีแล้วนะครับ โอเค 1 2 3 4เดี๋ยวผมแลกให้มันพอดีก็แล้วกันนะครับ เราขาดอีก4นะครับ1 2 3 4ใช้ไป600นะครับ4อัน โอเค อัพเป็น6จริงๆเลเวล5เนี่ยผมว่ามันแย่มากเลยนะตรงๆขาดอีกนิดเดียวจริงๆทุกคน เราจะได้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ ขาดอีก6ชิ้นนะครับ ถ้าผมเปิด6รอบนี้ได้ของนี่ถือว่า คุ้มเลยนะครับ บายครับทุกคน น่าจะได้อยู่นะครับผมว่า หรือเปล่า ไปครับ โอ้โห ทุกคนผมได้อีกอันหนึ่งแล้ว ผมว่าเรามีสิทธิ์เหรอทุกคน ผมว่าเรามีสิทธิ์แน่ๆเอาตรงนะครับ ผมว่าผมมีสิทธิ์ทุกคน ผมว่าผมมีสิทธิ์นะครับ เอาตรง ผมขาดอีกแค่4ชิ้นนะครับ ซึ่งผมแลกได้1ชิ้น แปลว่าเหลือ3ชิ้นนะครับ3ชิ้น โอเคทุกคนมา ผมว่าเราเปิดให้อัพเวล6เลยดีกว่า โอเคไหมผมว่าดวงผมมันกำลังมานะครับไป มาอีกไหม โอ้ถ้ามาอีกก็มันก็เกินไปแล้วนะผมว่าดวง ผมมันจะเกินไปแล้ว มาอีกอันนึงขอร้องร้อง โอ้โหแล้วเปิดได้อีก2รอบนะครับ โอ้ทุกคน คือวันนี้ มันมากับดวงจริงนะ ขาดอีก นิดเดียวอ่ะ ไปครับทุกคน ไม่ได้นะครับ แต่ขาดนิดเดียวจริงๆนะครับ เอาไงดีทุกคน เรามาต่ออีกคลิปหนึ่งไหมผมกลัวคลิปมันจะยาวเกินนะ ตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดใครอยากให้ผมเปิด EP ถัดไปแบบว่าให้ผมอัพเต็มเวล7นะครับก็คอมเมนต์กันด้านล่างเยอะๆกันก็แล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมโป่งทาง RICHMAN SHOP กันด้วยนะครับว่าตอนนี้คือผ่อนทางบัตรเครดิตได้แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูปืนในเกมด้วยก็แล้วกันนะครับดูว่าจะสวยแค่ไหนนะ โหมันเป็นแสงด้วยนะเนี่ย ทุกคน มันจะเป็นแสงตอนผมยิงเนี่ย
Kill. Enemy down.
คือสวยมากทุกคนฟีด ถือว่าสวยเลยนะครับ ตอนเล็งมันก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคนะทุกคนถือว่าสวยเลยนะครับ โอเคนะผม ก็เราได้ทั้งหมดเวล5ผมเติมไปทั้งหมด 20,000 UC นะครับ ก็ถ้าเกิดเติมกับ RICHMAN SHOP จะถูกมากกว่าเติมในเกมมากๆเลยนะครับแล้วก็มีบริการผ่อนของบัตรเครดิต สูงสุดถึง10 เดือนกันเลยนะคนโอเคนะคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยากให้ผมอัพเป็นเลเวล6ภายในคลิปถัดไปเลยก็คอมเมนต์ด้านล่างกันเยอะๆนะครับทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนใช้กดบายครับผม